เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์หมดเงินไปกับการซื้อทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากเพื่อความสุขของครอบครัว เรื่องของการงานช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องเหน็ดเหนื่อย แบบไม่อยากจะพูดกับใครเลย แต่อีกไม่นานความสำเร็จของคุณก็จะเข้ามาเยือนอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเกณฑ์ที่จะวางแผนอนาคตครอบครัวร่วมกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนดี มีความเป็นผู้ใหญ่ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ถูกเอารัดเอาเปรียบ เรื่องการเงิน โดยคนที่คุณคาดไม่ถึง เรื่องของการงาน ความอุตสาหะ จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่คุณปรารถนา เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีความสุข เพราะความเข้าใจกันและกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เริ่มต้นเรียนรู้ศึกษาดูใจกับใครบางคน สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้มีเกณฑ์รายจ่ายมาก แต่ก็ยังไม่ถึงกับขั้นมีปัญหา เรื่องของการงาน หลังจากนี้การงานของคุณก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณอดทนรออีกสักพัก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักไม่ค่อยแน่นแฟ้นเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ยังไม่ทิ้งกันไปไหนอย่างแน่นอน ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพัก สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์วางแผนในการซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ทางที่ดีควรสำรองเงินไว้ตั้งแต่ต้นจะดีที่สุด เรื่องของการงาน หน้าที่การงานของคุณเริ่มเจริญก้าวหน้าอย่างมากหลังจากที่คุณทุ่มเทและลงมือลงแรงทำงานมาอย่างยาวนาน เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าความรักจะดูเรียบๆ ไม่มีปัญหา แต่ก็มีความสุขอย่างยิ่ง ส่วนคนโสดยังอยู่ในระยะเวลาศึกษาดูใจกับใครบางคน สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน หากช่วงนี้เสี่ยงดวง ลงทุนระยะสั้นหรือให้คนอื่นยืมเงินก็จะมีเกณฑ์ได้ไม่คุ้มเสีย เรื่องของการงานพ้นจากการภาคเพียรพยายามของคุณจะปรากฏขึ้นอีกไม่ช้า ดวงชะตาของคุณจะดีขึ้น ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ยังรักกันดีอยู่ ไม่มีปัญหา ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ได้พบรัก หลังจากที่คุณรอคอยมานานแสนนาน สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงินหากจะวางแผนการเงินให้ดี ก็จะมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีได้ในอนาคต เรื่องของการงาน ถ้าคุณสู้และปัง ดังแน่นอน ในตอนนี้ดวงชะตาของคุณพลิกจากร้ายกลายเป็นดี อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เคยมีก็จะลดลงไปมาก เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักอยู่ในจุดที่น่าเป็นห่วง ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพัก สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงินมีเกณฑ์หมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายที่จะเข้าสังคมเป็นเหตุ เรื่องของการงานความสุขของคุณ ความสำเร็จ ความสมหวังกำลังรอคุณอยู่หลังเทศกาลปีใหม่ไทยไปแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ จับมือร่วมสร้างอนาคตไปด้วยกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสจะได้พบรักแบบค่อยเป็นค่อยๆไป ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ